เออสบายเลยยังมาไทยแฮน เกเมื่อจุมาข้าวปุ้น กีเด้อข้าวปุ้นกูมาอานา เอ่อข้าวปุ้นไว้กี เดี๋ยวซึ่งรอต่อข้าวปุ้นกินเมื่อ อานา เอ่อข้าวซอยเอาเมื่อข้าวปุ้นเมื่อข้าวซอย กีเกมาอานา อ่ะจะรอแต่ข้าวซอย แล้วก็กกี้ก็มา อมก็กี อมรอแต่ข้าวซอย แล้วก็ อานาข้าวซอย นี่จะรอแต่ข้าวซอย แล้วก็ กกี้ก็มาอานา แกงพะโล้กีแกงพะโล้ อ่า เออพี่น้อง มาเด้อมากินเนี่ย นี่ ข้าวซอยเนี่ย นี่น้ำที่เอ็น จีน จีนใส่ข้าวซอย ก็นี่ก็เป็นน้ำข้าวซอยอ่ะ นี่ นี่แกงพะโล้ ใครอยากกินก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยลำแต่แต่ อืม ลำแต่แต่ข้าวซอยเนี่ย แปลงอยู่บ้านเนี่ยแปลงอยู่เฮียน เออ แม่เฒ่าแปลงอยู่เฮือนเนี่ยแปลงอยู่ ที่บ้านเขาเนี่ย อืม แกงพะโล้ก็เต็มหม้ออ่ะ อันนี้ก็น้ำ น้ำข้าวซอย บ่มีหยังอยู่บ้าน อยู่บ้าน เนี่ยยังมาได้ก็ มีแต่แปลงกินตัวอันน่ะแปลงกินเนี่ยกิน เนี่ยข้าวปุ้นข้าวซอยเนี่ย มีแต่ แกงพะโล้ นี่ก็ หม้อข้าว หม้อข้าว ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวอยู่เพีย นี่ข้าวเหนียว นี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวหุง ก็ตอนนี้ข้าวปุ้น นี่ข้าวซอยบ่แม่นบ่ใช่ข้าวปุ้นข้าวซอย